สวัสดีค่ะ วันที่ 8 เดือน 8 ของทุกๆ ปี เป็นวันสำคัญของ BLACKPINK และ Blink เพราะคือวันครบรอบการเดบิวต์ของสาวๆ BLACKPINK นั่นเอง สาวๆ จะมีการโพสต์ข้อความสุดพิเศษในวันนี้ของทุกๆ ปีนะคะ และแน่นอนว่าปีนี้ก็เช่นเดียวกัน จีซูโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า ครบรอบ 7 ปีการเดบิวต์ของ BLACKPINK Blink BLACKPINK ตลอดกาล นอกจากนี้นะคะ เธอยังมาไลฟ์เดี่ยวขอบคุณ Blink อีกด้วย และจีซูยังบอกแฟนๆ ว่าขอบคุณแฟนๆ ที่สนับสนุน BLACKPINK อย่างต่อเนื่อง พร้อมเปิดเผยว่าอยากให้ทุกคนตั้งตารอ อย่าเศร้าจะมีข่าวดี แต่ยังเป็นความลับไม่สามารถเปิดเผยได้ในตอนนี้ และถึงแม้วันนี้เป็นวันครบรอบ 7 ปีของการเดบิวต์แต่เธอตื่นเต้นกับวันครบรอบ 8 ปีของ BLACKPINK มากกว่า เพราะ BLACKPINK เดบิวต์วันที่ 8 เดือน 8 ทันทีที่แฟนๆ ได้ยินก็พากันใจฟูนะคะเพื่อนๆ และคาดการณ์ว่าข่าวดีของจีซูน่าจะเป็นการต่อสัญญากับทาง YG Entertainment หรือเปล่า เพราะเธอพูดถึงการครบรอบเดบิวต์ของปีหน้า นั่นหมายความว่าอย่างน้อย BLACKPINK น่าจะต่อสัญญากับทาง YG ไปจนถึงปีหน้าอย่างแน่นอน ในขณะที่เจนนี่โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า 7 ปีกับ BLACKPINK ฉันรักพวกเรา ฉันรัก BLACKPINK ฉันรัก Blink สำหรับโรเซ่นะคะ เธอค่อนข้างโพสต์แคปชั่นผ่าน IG ยาวทีเดียว โดยเธอบอกว่า ฉันมีเรื่องมากมายที่จะพูดกับ Blink และ BLACKPINK ไม่แน่ใจว่าควรพูดเรื่องที่อยากขอบคุณหรืออยากขอโทษก่อน แต่ก่อนอื่นต้องขอพูดว่าสุขสันต์วันครบรอบ 7 ปี แห่งการเดบิวต์ของ BLACKPINK การเข้ามาอยู่ใน BLACKPINK เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฉัน ฉันได้รับประสบการณ์มากมาย การเติบโตในฐานะศิลปิน มันยิ่งใหญ่กว่าที่ฉันเคยคิดเอาไว้มาก ขอบคุณ BLACKPINK Blink Teddy YG และทุกๆคนที่เชื่อใน BLACKPINK ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา ใจฟูมากๆ ฉันไม่สามารถกล่าวขอบคุณได้ครบทุกคนสำหรับคนที่เดินทางร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 7 ปี BLACKPINK ครบรอบปีที่ 7 อย่างเป็นทางการในวันนี้ และฉันภูมิใจในตัวพวกเราทุกคน ทั้งการสร้างประวัติศาสตร์และความภาคภูมิใจกับสิ่งที่พวกเราได้ทำ ขอบคุณ Blink ที่ไว้ใจและเชื่อมั่นพวกเราทุกคนตลอดมา สุขสันต์วันครบรอบ 7 ปี นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆโรเซ่ก็ยังมีการไลฟ์ขอบคุณแฟนๆอีกด้วย โดยเธอถึงกับน้ำตาคลอเมื่อถูกแฟนๆถามว่าคุณเศร้าหรือเปล่า
One very
โดยโรเซ่ตอบว่าฉันไม่ได้เศร้า
member of Blackpink who and one of the four, and I feel like
ฉันรู้สึก ดีใจมากๆ และภูมิใจ กับการได้เป็น member ของ
changed so much.
BLACKPINK และเธอยังบอกด้วยนะคะว่าเธอภูมิใจ มาก
About when I was like
ที่เธอไม่ร้องไห้ในวันนี้
16,
เธอขอบคุณ Blink ที่สนับสนุนพวกเธอมาตลอดระยะเวลา
I had no idea
7 ปีเต็ม
it would be
เมื่อแฟนๆได้เห็นโพสต์และการ
what I
ไลฟ์ของโรเซ่
am doing right now.
ก็ ต่างคาด
Can't even say that today,
เดากันไป ต่างๆนานา
I can't even say this.
โดยเฉพาะประโยคที่โรเซ่เธอโพสต์ตอนต้นว่า
This is insane.
เธอมีเรื่องราวมากมายที่จะ
I'm so grateful.
พูดกับ BLINK และ BLACKPINK
This actually makes me just want to cry right now.
ไม่แน่ใจว่าควรพูดถึงเรื่องที่อยากจะขอบคุณ หรืออยากขอโทษก่อนดี
Anyway,
ซึ่งแฟนๆก็สงสัยนะคะว่าที่โรเซ่
I'm so grateful.
ต้องการขอโทษเนี่ย
These are tears crazy.
คือเรื่องอะไรกันแน่
I don't want to cry because
และการโพสต์แคปชั่นขอบคุณทุกคนขนาดนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่า ซึ่งเมื่อย้อนดูตลอดระยะเวลาหลายปีของการครบรอบเดบิวต์เธอก็ไม่ได้โพสต์แคปชั่นยาวๆขนาดนี้มาก่อนนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยขอบคุณเท็ดดี้ขอบคุณ YG ขอบคุณคนอื่นๆที่ร่วมทางกันมาตลอด 7 ปี ก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆสงสัยเกี่ยวกับการต่อสัญญาของโรเซ่ไม่น้อยเลยทีเดียว มาถึง LISA กันบ้างนะคะเพื่อนๆ เธอโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่า สุขสันต์ครบรอบ 7 ปีของฉัน และสามสาวสุดแสนพิเศษและ Amazing เลข 7 เป็นเลขที่ฉันชอบ และฉันเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่โชคดีของพวกเรา รักพวกเธอและ BLINK มากๆ นอกจากนี้นะคะ LISA ก็ได้มาไลฟ์เดี่ยวขอบคุณ BLINK อีกด้วย โดยเธอมาในลุคสุดชิลสาวแว่นสุดน่ารัก เธอบอกว่าทำตัวไม่ถูกเลยเมื่อไลฟ์เดี่ยว ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรบ้าง เธอถามแฟนๆด้วยนะคะว่าควรจะกลับไปตัดหน้าม้าดีไหม และเธอก็ยังบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าครบรอบ 7 ปีแล้วจริงๆ รู้สึกตกใจที่เวลาผ่านไปไวขนาดนี้ ขอบคุณ BLINK ที่ทำให้เธอเข้มแข็งและสนับสนุนเธอ ในขณะที่แฟนๆ มากมายนะคะ เพื่อนๆ อยากรู้ว่า LISA อยู่ที่ไหน LISA เนี่ยบอกใบ้ให้แฟนๆ ได้ทราบว่าขณะที่เธอไลฟ์อยู่เนี่ยเป็นเวลาเที่ยงวัน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ ชาวเน็ตหา time zone แต่ละประเทศกันเลยทีเดียว ว่าประเทศไหนคือตอนเที่ยงวันขณะที่ LISA ไลฟ์อยู่ แล้วก็เคาะออกมาว่าน่าจะเป็นในโซนยุโรป ลอนดอนเที่ยงวันในขณะที่อิตาลีและปารีสเป็นเวลาบ่ายโมง การโพสต์แคปชั่นของ LISA ทำให้ชาวเน็ตคาดเดา 2 กรณีด้วยกัน กับประโยคที่เธอบอกว่าเลข 7 เป็นเลขที่เธอชอบ และเชื่อว่าปีนี้จะเป็นปีที่โชคดีของพวกเรา ชาวเน็ตบางส่วนเดาว่าสัญญาของ LISA กับ YG อาจเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ชาวเน็ตบางกลุ่มคาดเดาว่า หรือปีนี้ LISA และสาวๆหมดสัญญากับ YG อย่างเป็นทางการ อาจจะเป็นปีที่โชคดีสำหรับพวกเธอ ที่จะเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้ และเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ